มาตั้งใจอยู่สนามบินสุวรรณภูมิลาดกระบังมาถึงที่ ถนนเจริญกรุง ใกล้ๆกับ บ้านหม้อ พาหุรัตน์ เยาวราช มาดู อยู่ในที่เขาจัด มาให้คนชม ตรงนี้นะครับ ต้องเดินออกไปนอกตึก ตรงข้างนอกที่สว่างสว่าง ก็มาชมดูผู้คน มาเที่ยวมาอะไรกันเยอะแยะไปหมด สถานที่ท่องเที่ยว มา รับประทานอาหาร รับประทานอาหารกัน อืมอยู่ในสนาม ตรงนี้มีสมอเรือ เขาเรือลำใหญ่ นู่น แดดจ้าเลย เรือลำใหญ่เขาเรียกว่าเรืออะไรนะเนี่ย The The Plus ชัวรีวาย หรือไว้ สีขาวโอเคนะครับ สมอเรือแล้วก็มีที่ เก็บพื้นที่ใหญ่ๆ
เวลาถ่ายจะไม่ให้ตันอ่ะมันต้องแบบมี มีช่องมีอะไรอย่างเงี้ย
เขาดูอะไรกันนั่นน่ะ ดูนั่นน่ะ ขึ้นไปข้างบนกระโดงเรือ ผู้คนมาเพียบมาดูอะไรกันนะเยอะแยะไปหมดเลย เห็นไหม ดูนี่กระโดงเรือนะทางนู้นน่ะ ผู้คนเขามาเที่ยวดูกัน ก็มีชิงช้าสวรรค์ตรงนู้นหมุนอยู่ ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีแต่คนสวยๆมาถ่ายรูปภาพกัน นี่นะครับนี่ให้ติดไปด้วย เราก็ได้ติดไปด้วยนะนี่ถ่ายอย่างนี้ก็เราก็ติดไปด้วยนะ โน่นชิงช้าสวรรค์เขาก็หมุนดื้นดื้นดื้นอยู่ ชิงช้าสวรรค์ใหญ่ แล้วก็มา ทอดสมอเรือเดอะ คัชชัวริไว้ นะเรือเรือตรงนู้นนะ เรือลำใหญ่ โอเคครับ ผู้คนมาเที่ยวกันเนี่ยที่เนี่ย สตาร์เลเตอร์ อะไร อินเอเชีย เชียเดอะรีเวิร์กฟอร์ เดอะเนชั่น เรามาถ่ายรูปกัน อยู่ตรงที่ นั่งเรือ ลำใหญ่ เรือลำใหญ่เลย เจ้าเอ มาเที่ยว
เออได้หันไปหันมาได้